นี่นะครับวันนี้พาดูนะครับของอาร้านนะครับ ออกเยอะมากเลยนี่ คาบุงคาบูนะครับ ออกเยอะนะครับซูโซ่เตอร์นะครับขายดีทุกวันนี่กำลังยกมานะครับซูโซ่เตอร์
ปั๊มลอตซี่ตัวขายดีจากสี่ร้อยเก้าสิบวันนี้ลดเหลือสามร้อยห้าสิบห้า
นี่ โอ้ โหลอซี่ก็ออกนะครับ
บาทค่ะทุกคนฟังไม่ผิดนะจากสี่ร้อยเก้าสิบ
ดูหน้าร้านนะครับตอนนี้ นี่
ลดเยอะมากเหลือแค่ชุดละสามร้อยห้าสิบห้า
เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ดิ
บาท
นี่ ฝั่งนี้นะครับน้ำมันเครื่องปตทนะครับ ยกลังนะครับ ออกเยอะมากนะครับ มาเลยปตททั้งเบาทบางจากนะครับใครสนใจก็ มีทั้งราคาปลีกราคาส่งนะครับใครสนใจมาดูหน้าร้านได้นะครับ หรือว่าทักหาแอดมินได้เลยนะครับ นี่ ไป ดูดีเยอะมากเลยวันนี้ ของแพ็คนะครับ นี่แบตเตอรี่นะครับก็มา เยอะนะครับ บางจาก เซตสามขวดก็มีนะครับบางจากเซตสามขวดก็มีนะครับดูในตะกร้าได้นะครับหรือปตทนะครับเซตสามขวดก็มีนะครับ นี่ หัวนี้ไปคู่กับเปิ้ล
ไปคู่ค่ะ
นี่ไปคู่ก็สั่งได้ครับสองลังใช่ไหม
สองลังค่ะ
สองลัง